อันนี้เห็นใจ เพราะว่าไรเดอร์เนี่ยผมคนหนึ่งที่ใช้บริการไรเดอร์พี่เขาจะไปรับของอะไรให้ไรเดอร์คนนี้ครับกำลังยืนรอรับอาหารปรากฏว่ามีเก๋งคันหนึ่งขับมาชนล่างเนี่ยลอยไปไกล 20 เมตร ต้องแรงขนาดไหนตอนนี้ไรเดอร์สาหัสนะครับ
รถสีน้ำเงินนะคะ
หนีหนีหนีครับหนีครับ พี่
เดี๋ยวเผื่อเขาหักตรงไหนพี่
ครับครับ
เดี๋ยวเราขยับ ฝากโทรศัพท์ โทรแล้วค่ะ โทรศัพท์แก นี่เราดีเราไม่เป็นไรอ่ะ
ปิดกูแล้วอ่ะนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองอ่ะ
นี่ครับนี่ครับชนท้ายนี่มา
ชนแล้วหนีแต่ยังมีหลักฐานตกอยู่ ป้ายทะเบียนรถกับกันชนหน้ารถของเก๋งเนี่ยไม่ลงมาดูดำดูดายเลยคุณผู้ชมไปเลยแล้วนี่ชาวบ้านตกใจกันใหญ่อ้าวทะเบียนกรุงเทพเหรออันนี้เลยคุณผู้ชมเราต้องเปิดภาพไปดูช่วยตำรวจตามหาเจ้าของรถ
ค่ะ
ครับ
ดูซิว่าเป็นป้ายจริงไหมแล้วป้ายเนี่ยชื่อใครเป็นคนครอบครองรถนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของคืนวันที่13มิถุนายน มอเตอร์ไซค์กับไรเดอร์ที่เข้ามาด้วยกันเนี่ยถูกชนกระเด็นหน้าร้านลาบนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสภาพของไรเดอร์คุณผู้ชมครับ น้องถูกชนเนี่ยหมดสติขาหักมีแผลที่สะโพกด้วยนะครับส่วนรถเก๋งคันนั้นเห็นว่าหลบหนีไปอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมเหลือทิ้งเอาไว้อย่างที่บอกก็คือว่ามันจะมีป้ายทะเบียนกับกันชนนี่เป็นวงจรปิดตอนเกิดเรื่อง
เนี่ยชนจังๆเลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว
อา
แล้วก็ไปเลย
ไปเลยค่ะไม่ลงมาดูดำดูดีเลยทีนี้พ่อค้าร้านลาบบอกว่าก่อนเกิดเหตุยืนตำส้มตำอยู่และภาพอย่างที่เราเห็นเลยค่ะจะเห็นเขาว่าวิ่งซ้ายมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนแบบนี้อย่างจัง ทีนี้จะบอกว่าเอ๊ะหักหลบอะไรมันก็ไม่ใช่เพราะถนนมันว่างมาก
ไม่มีอะไรให้หักเลยครับ
ใช่ไหมคะโชคดีนะที่รถเก๋งยังไม่เสียหลักพุ่งเข้ามาชนลูกค้าเพราะว่ามันมีลูกค้าจำนวนหนึ่งนั่งกินอยู่ด้วยค่ะ
กระเด็นไปพี่ลอยไปกับรถเลยครับแล้วก็ แกสะบัดลงครับพี่
แล้วรถที่ขับมานี่คือขับมาเร็วไหมครับ
เร็วครับพี่
มีการเบรกหรืออะไรไหม
ไม่เบรกเลยครับ ขับหักหนีไปเลยครับพี่
ไม่มีการชะลอหรืออะไรเลย
เพราะฉะนั้นตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนที่หล่นชัดเจนแสดงตัวซะแล้วมารับผิดชอบกับเขาด้วยค่ะ
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.